เฮ้ยพวกแกฉันโดนหักอกมา พวกแกช่วยปลอบฉันหน่อยได้ไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไรแค่อกหักเองเดี๋ยวหาคนมาดามใจให้นะ
พอดีเลยฉันมีแอปหาคู่ดีๆมาแนะนำนี่ไงนี่ไง
หลังจากที่มีมี่ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆ มีมี่ก็ได้โหลดแอปมา แล้วได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งมีนามว่าไอซ์ ทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักและศึกษาดูใจกัน
เป็นไงบ้าง หายเศร้าบ้างรึยัง
ก็ดีขึ้นแล้วบ้างนะ
มีแฟนใหม่แล้วใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่
หลังจากที่ทั้งคู่คุยกันลงเอย ฝ่ายชายก็ได้คิดแผนการชั่วร้าย มีมี่ก็ได้เชื่อไอซ์อย่างสนิทใจ หลังจากที่มีมี่เชื่อใจไอซ์แล้ว แรกๆเงินที่ได้จากการลงทุนเข้าปกติอย่างที่ตกลงกันไว้ มีมี่ก็ได้คิดที่อยากจะซื้อของที่ตัวเองอยากได้ และแล้ววันต่อมา ช่วงหลังๆเงินก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง และแล้วไอซ์ก็หายไปในที่สุด มีมี่รู้สึกเครียดมากจนนัดเพื่อนมาปรึกษาว่าควรทำอย่างไรดีที่ตัวเองเนี่ยกำลังจะโดนหลอก
เออเธอมีอะไรหรือเปล่าทำไมนัดพวกฉันกะทันหันแบบนี้ล่ะ
ใช่ ทำไมหน้าดูไม่สดใสกันเลย
คือว่าฉันเพิ่งโดนเขาหลอกมาเขาหลอกให้ฉันโอนเงินลงทุนฉันควรทำยังไงดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพาเธอไปแจ้งความที่โรงพักเอง
หลังจากที่มีมี่ได้ปรึกษาเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เลยพามีมี่ไปแจ้งความที่โรงพัก
มาแจ้งเรื่องอะไรคะ
ก็คือว่าเพื่อนเนี่ยโดนหลอกค่ะ แล้วก็ประมาณว่าเรื่องก็
เดี๋ยวจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
ละครเรื่องนี้เป็นการกระทำผิดที่มีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายและจริยธรรม สอดคล้องกับ พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 และ พ.ศ. 2560 มีความผิดทางมาตรา 11 ส่งข้อมูลหรืออีเมลก่อกวนผู้อื่น ส่งโดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มา โทษปรับไม่เกิน 200,000
ก่อนจะหาคนคุยหรืออยากเข้าหาใคร เราควรคิดให้รอบคอบก่อน หรือคุยกันได้แต่อย่าเพิ่งไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ควรโอนเงินให้ใครง่ายๆ ถ้าเราไม่รู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เขาแนะนำหรือรู้สึกลังเล และควรคิดว่าของอะไรที่ได้มาง่ายๆ ไม่เคยเป็นอะไรที่ดี บางทีหลังๆเราอาจจะโดนหลอกหรือล้มเหลวง่ายก็ได้
แต่ก่อนใจมาอยู่ในอ้อมกอด นับเป็นช่วงเวลา ที่ฉันไม่อยากปล่อยผ่านไป อยากให้มันคงเดิมแบบนี้อยากแค่วันเวลาจากนี้มีแค่เธอเดินไปกับฉันความรักกันไม่ได้ทานในฝัน โอ้ โอ้ เมื่อนิทานในฝัน